เรนนี่เดินเข้ามาในบ้านไม้เก่า กลิ่นหนังโบราณลอยมานะ หุ่นหนังใหญ่แขวนเรียงราย เงียบงันเหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง ลุงเต่ากำลังเช็ดหุ่นตัวหนึ่งช้าๆ อย่างทะนุถนอม หุ่นพวกนี้มีเรื่องเล่าของมันนะ ลุงเต่าพูดเบาๆ มีหุ่นตัวหนึ่งดูแตกต่างจากตัวอื่นยังไงไม่รู้สิ มันเป็นรูปผู้สังเกตการณ์ ดวงตาของมันว่างเปล่า แต่เหมือนมองอยู่ พอเข้าใกล้ เรนนี่รู้สึกเหมือนมีความทรงจำไหลเข้ามา ความรู้สึกของคนอื่นที่ไม่ใช่ของเขา มันคืออะไรกันนะ เขาลองแตะหุ่นเบาๆ ความรู้สึกนั้นยิ่งชัดเจนขึ้น ภาพคนเชิด เสียงดนตรี มันดังอยู่ในหัวของเขา นี่คือความทรงจำของหุ่น หรือเป็นของเขาเองกันแน่ ลุงเต่ามองมาเงียบๆ เหมือนจะรู้อยู่แล้ว คืนนั้น เรนนี่มองเงาของตัวเองบนผนัง เงาของเขามันดูไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า ชั่วขณะหนึ่ง เงาขยับเป็นท่าของผู้สังเกตการณ์ แล้วทุกอย่างก็กลับเป็นปกติ แต่ความรู้สึกนั้นยังคงอยู่